สวัสดีครับ ร้าน K Race จำหน่ายล้อแท้ญี่ปุ่นมือสองนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำล้อ ADVAN Racing RS นะครับ ของที่ร้านเนี่ยตอนนี้จะมีเป็นขอบ 18 นะครับ กว้าง 9 นิ้ว ออฟ 45 ทั้ง 4 ลูกนะครับ จะเป็นสเปคของ 514.3 ก็คือว่าสามารถใส่ได้ทั้ง Evolution ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Civic FC Civic FK หรือจะเป็น FD FB พวกนี้ก็ใส่ได้ Mazda 3 หรือว่าจะเป็นลักษณะของพวก CRV Harrier Lexus นะครับ หรือจะเป็น Alphard พวกนี้ก็ใส่ได้หมดนะครับผม Camry Accord Sienna ใส่ได้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูสภาพกันนิดนึงนะครับ ทั้ง 4 ล้อเนี่ยจะเป็นสี gunmetal ของทางโยโกฮาม่านะครับ ADVAN Racing เนี่ยเป็นล้อของแบรนด์โยโกฮาม่านะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นตัวท็อปของโยโกฮาม่านะตอนนี้เหมือนกัน ซึ่งก็ตัวนี้เนี่ยล้อเนี่ยผลิตมานานแล้วนะครับ ก็ออกสู่ตลาดได้มาจะร่วม 10 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ อันนี้สภาพค่อนข้างยังสวยอยู่นะครับ ก็จะมีรอยเบียดอยู่บ้างนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ดูลักษณะ ตัวที่เซาะนะครับคำว่า ADVAN Racing เนี่ยสะกด แบบนี้เลยนะครับ อักษรเป็นแบบนี้เลยนะครับ สติกเกอร์ ที่ก้านอยู่ครบนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นล้อที่น้ำหนักเบาเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ casting นะครับ เป็นล้อ casting แล้วก็ใช้การผลิตแบบ flow forming นะครับ ซึ่งไม่ใช่ล้อ forged นะครับโยโกฮาม่าตัวนี้ไม่ใช่ล้อ forged แต่ว่าน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานนะครับ ซึ่งทางของพวกทีมของทีมแข่งก็ใช้กันเยอะนะครับเดี๋ยวเราให้ดูเนี่ยวงที่ 2 วงที่ 2 ก็จะมีรอย เป็นพวกรอยสีกระเทาะนะครับ พวกนี้ที่ขอบให้ดูรอบๆ สภาพโดยรวมยังค่อนข้างสวยนะครับ สภาพโดยรวมยังค่อนข้างสวย นะครับ ตัวนี้ขอบ 18 น้ำหนักเบาด้วยเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับว่ากว้าง 9 นิ้วออฟ 45 เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่กันอันนี้วงที่ 3 นะครับ อันนี้วงที่ 3 หรือใครจะใส่พวก Subaru นะครับ Subaru Impreza ที่เป็นสเปค 514 ก็สามารถนำไปใส่ได้เลยที่เป็นขับ 4 นะครับ เพราะอันนี้ล้อกว้าง 9 นิ้วเข้ากันหมดทั้ง 4 ลูกนะครับ หรือกระบะที่เป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็นโตโยต้ารีโวโตโยต้าวีโก้ที่เป็นตัวเตี้ยก็ใส่ได้มิตซูบิชินะครับไททัน พวกนี้ก็ใส่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ตัวเตี้ยจะเป็น5รู114.3 นะครับผม จะมีวงนี้นะครับ วงสุดท้ายที่มีรอยอยู่นะครับ มีตรงนี้ที่เป็นรอยเบียดขอบหน่อยนะครับ แล้วก็มีตรงที่อันนี้สีที่ก้านกระเทาะนะครับ แต่พวกนี้เนี่ยไม่มีคดดุ้งแตกร้าวอะไรนะครับ ก็ ทางร้านเนี่ย รับประกันให้ 7 วันนะครับผมถ้าเกิดเอาไปใส่แล้ว พบว่ามีคดดุ้งแตกร้าวเนี่ยเอามาคืนได้เลยนะครับ ก็ ร้านเรา ตั้งอยู่ที่คลองถนนบางใหญ่นะครับผมจังหวัดนนทบุรีอยู่ซอยจะอยู่เยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเราเปิดตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม ก็ทางร้านเนี่ยจำหน่ายแต่ล้อแท้ญี่ปุ่นนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับจะเป็นมือสองที่เราพยายามคัดสภาพให้ได้มากที่สุดนะครับผมแต่ว่าก็ล้อเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นล้อ แต่งที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นล้อลายนอกกระแสนะครับที่ไม่ค่อยตามใครที่ไม่ค่อยเหมือนใครยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับร้าน K Race ล้อแท้ญี่ปุ่นครับยังไงวันนี้สวัสดีครับ